สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้ 24 เมษายน 2016 นะครับหลังจากที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยแข่งขันนัดที่ 32 กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเหลือเพียงแค่บางทีมเท่านั้นเองที่อาจจะยังเหลือการแข่งขันนัดตกค้างอยู่นะครับส่วนโปรแกรมถัดไปของพรีเมียร์ลีกก็ไม่ต้องรอนานนะครับช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีการแข่งขันนัดที่ 33 จากทั้งหมด 38 นัดโดยในคืนวันอังคารที่ 25 เมษายนนี้นะครับก็จะมีการแข่งขันหลายคู่ด้วยกันเริ่มที่วูฟแฮมตันเจอคริสตัลพาเลซนะครับในเวลา 1:30 น.ย้ำว่าเป็นคืนวันอังคารนะครับแต่ก็เป็นเช้าวันพุธอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับฟูแล่มนะในเวลา 1:45 ส่วนเวลา 2:00 นเนี่ยก็จะมีลีดยูไนเต็ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีโปรแกรมในคืนวันพุธนะครับซึ่งทีมอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยก็จะได้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไบรตันนะครับในเวลา 1:30 ส่วนเชลซีเนี่ยก็จะเปิดบ้านสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดในเวลา 1:45 นะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็จะเจอกับลิเวอร์พูลในเวลาเดียวกันนะครับส่วนคู่เอกของเราคงหนีไม่พ้นคู่ชิงพรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เปรียบหน่อยนะครับเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงอาร์เซนอลนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนนี้อาร์เซนอลก็นำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 5 แต้มนะครับแต่ว่าแข่งมากกว่า 2 นัดถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บแต้มได้ทั้งหมดจาก 2 นัดที่เหลือเนี่ยก็จะแซงอาร์เซนอลขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงนะครับโดยจะเหลือเกมให้อาร์เซนอลเนี่ยแข่งขันอีก 5 นัดนะครับหลังจากนี้ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเป็น 6 นัดก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันหนักหน่อยนะแฟนบอลของอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกคู่หนึ่งในเวลาเดียวกันนะครับเซาท์แฮมป์ตันซึ่งเพิ่งจะทำแสบอาร์เซนอลไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับโดยบุกมานำอาร์เซนอลก่อนนะครับถึง3-1 ก่อนที่จะโดนอาร์เซนอลตามตีเสมอเป็น3-3นะครับในคืนวันพฤหัสนะครับก็จะได้กลับไปเปิดบ้านเซนต์แมรี่นะครับต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับเวลา 1:45 นอกจากนี้นะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยก็จะมีเอเวอร์ตันนะครับเจอกับนิวคาสเซิลซึ่งนิวคาสเซิลเพิ่งจะโชว์ฟอร์มโหดนะครับเปิดบ้านถล่มทางด้านท็อตแนมสเปอร์ไป6-1นะครับเหลือเชื่อมากแค่ประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับก็สามารถยิงนำทางด้านท็อตแนมสเปอร์ไปได้ตั้ง5-0นะครับสุดท้ายก็จบลงที่สกอร์6-1นะครับอีกคู่หนึ่งสเปอร์ซึ่งโดน โดนทางด้านสาลิกาดงนิวคาสเซิลถล่มยับเนี่ยก็จะได้กลับไปตั้งหลักใหม่นะครับเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ในเวลา 2:15 น.โดยแมนยูเองก็เพิ่งจะเอาชนะทางด้านไบรตันจากจุดโทษนะครับเข้ารอบ FA คัพไป ชิงกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็ไปยืนรออยู่ก่อนแล้วนะครับโดยเอริกเทนฮากบอกว่าจะทำทุกอย่างครับทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้มาให้ได้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้จะเรียกได้ว่าจบสวยสำหรับจบสวยมากนะครับถ้าเกิดว่าแบ่งๆกันไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เอาคาราบาวคัพไปนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เอา FA คัพไปส่วนอาร์เซนอลก็เอาพรีเมียร์ลีกไปนะครับเอาล่ะในส่วนของข่าวความเคลื่อนไหวของอาร์เซนอลนะครับก็ยังคงพอมีควันหลงให้ได้พูดถึงนะครับจากเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านไล่ตามตีเสมอนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับโทมัสปาเต้เนี่ยบอกกับเพื่อนร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับว่าอย่าเพิ่งจิตตกนะครับต้องสู้ต่อไปซึ่งอาร์เซนอลก็กำลังเตรียมลงสนามพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันพุธนี้นะครับซึ่งจะสำคัญมากๆต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยจะต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้งนะครับหลังจากที่เสมอกับเซาท์แฮมป์ตันในคืนวันศุกร์ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยทำแต้มหล่นไป3นัดติดนะครับเก็บได้แค่3คะแนนแล้วก็เสียประตูไปถึง7ประตูนะครับซึ่งเมื่อวานก็ได้มีการนำเสนอไปนะครับว่ากูรูฟุตบอลอย่างกาเบรียล อักบาลาฮอร์เนี่ยก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับค่อนข้างตรงไปตรงมาในการตำหนินักเตะอาร์เซนอลซึ่งก็หวังว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยฮึดสู้นะครับลุกขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองดีกว่าที่กาเบรียล อักบาลาฮอร์ได้ออกมาพูดถึงนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีนักเตะอย่างกาเบรียล เชซุสนะครับที่ออกมาบอกว่าเรารู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเรารู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหนทีนี้เนี่ยในส่วนของโทมัสปาเต้เนี่ยก็ได้ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราและเราจะต้องไปเยือนที่นั่นด้วยความคิดที่ว่าเราจะต้องเล่นฟุตบอลในแบบที่เราเข้าใจดีแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะพยายามเอาชนะโดยปาเต้บอกว่าเราต้องเล่นเกมนี้โดยทำทุกอย่างเหมือนกับว่าเราทำมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะและผมมั่นใจว่าถ้าเราทำแบบนั้นเราก็จะชนะได้นะครับจริงๆแล้วปาเต้เนี่ยมีส่วนในชัยชนะของอาร์เซนอลค่อนข้างเยอะนะถ้าวันไหนที่แกฟอร์มดีเนี่ยแกก็จะพาอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มดีไปด้วยนะครับซึ่งหลายๆ ครั้งที่ทีมอาร์เซนอลโชว์ฟอร์มออกมาได้ไม่ดีเนี่ยหนึ่งคนที่เรามักจะเห็นว่าวันนั้นฟอร์มไม่ดีก็อาจจะมีเนี่ยปาเตถ้าวันไหนปาเตฟอร์มไม่ดีทีมก็มักจะเป๋ไปด้วยนะครับโอเดกาดอีกคนนึงถ้าวันไหนโอเดกาดฟอร์มไม่ดีทีมก็จะเป๋ไปด้วยทำนองนี้นะครับปาเตยังบอกอีกว่า เป็นเรื่องปกติที่เราจะหัวเสียหลังเกมเมื่อวันศุกร์เพราะว่าเราทำดีกว่านั้นได้เราทุ่มเทอย่างหนักตลอดทั้งสัปดาห์เพื่อเกมนั้นเรามาเศร้าโศกมันก็ไม่ได้อะไรหรอกนี่ไม่ใช่เวลาที่จะทำแบบนั้นเราต้องสู้ต่อไปเราต้องลุยกันต่อไปและสุดท้ายเราก็จะได้ผลแข่งขันที่ดีขึ้นปาเต้เนี่ยคาดหมายว่าจะได้จับคู่กับกรานชาก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับในแดนกลางสำหรับเกมกลางสัปดาห์นี้นะครับโดยกองหลังชาวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็พลาดเกมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะเพราะว่ามีอาการป่วยซึ่งจริงๆแล้วถ้าไกรชาก้าได้ลงสนามในวันนั้นเนี่ยเชื่อว่าเราน่าจะได้รับผลแข่งขันที่ดีกว่านั้นนะครับยังไงก็ตามเนี่ยนะครับในเกมดังกล่าวเนี่ยอาร์เซนอลน่าจะยังไม่มีวิลเลียมซาลิบานะครับข่าวล่าสุดเนี่ยออกมาบอกว่ามันเริ่มมีข้อกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงสนามอีกแล้วด้วยซ้ำไปนะครับในซีซั่นนี้ซึ่งจะถือว่าเสียหายหนักมากทาง Sky Sport นะครับสำนักข่าวชื่อดังเนี่ยรายงานว่าวิลเลียมซาลิบาจะไม่พร้อมลงสนามในการพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมสำคัญคืนวันพุธนี้นะครับโดยซาลิบาเนี่ยก็อย่างที่เราทราบนะครับได้รับอาการบาดเจ็บที่หลังมาตั้งแต่เกมที่เจอกับ Sporting Lisbon นะครับในเกมยูโรปาลีกก่อนที่เราจะตกรอบไปนะครับหลังจากนั้นมาเจ้าตัวก็พลาดการเล่นในทีมชาติเพราะว่าก็ต้องถอนตัวไปจบทีมชาติเนี่ยเราก็คิดว่าคงกลับมาได้เนี่ยคงไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายแล้วถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่าอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวเนี่ยจะดีพอที่จะกลับมาลงสนามได้เมื่อไหร่อาร์เตต้าก็เพิ่งจะออกมาอัปเดตเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าเจ้าตัวยังคงทำได้ไม่ดีพอที่จะลงไปเล่นในสนามหญ้านะครับแต่พูดแบบนี้ผมเชื่อนะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวกำลังพยายามเรียกความฟิตอยู่แล้วเดี๋ยวเชื่อว่าจริงๆน่าจะได้ลงแหละในฤดูกาลนี้ผมเชื่อว่าอาจจะทันเกมกับนิวคาสเซิลก็ได้นะนี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นหลังจากนั้นที่ต้องเจอกับไบรตันนะครับก็ถือได้ว่าเป็น 2-3 นัดสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเจอไบรตันแล้วเนี่ยก็อาจจะเหลือเกมให้ซาลิบาเล่นไม่มากนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าตัวจะกลับมาลงสนามได้เร็วที่สุดนะครับสามารถลงเล่นได้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ก็จะยิ่งดีนะครับ โดยมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยเผยความคืบหน้าล่าสุดนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยมีอาการทรุดลงนะครับและยังไม่มีกำหนดคืนสนามปืนใหญ่เนี่ยจำเป็นจะต้องเช็คสภาพร่างกายของซาลิบาอย่างละเอียดนะครับทุกวันและตอนนี้เนี่ยเขาก็น่าจะไม่มีโอกาสเดินทางไปแมนเชสเตอร์นะครับซาลิบาพลาดการลงสนามให้อาร์เซนอลมา5เกมหลังสุดนะครับแล้วก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้แล้วก็ส่งผลกระทบต่อระบบการเล่นของอาร์เซนอลค่อนข้างมากนะครับอาจจะส่งผลต่อความมั่นใจของกาเบรียล มากัลเญสคู่ขาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของเขาด้วยนะครับในส่วนของตลาดนักเตะเนี่ยนะครับมันก็มีรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการเล็งนักเตะชาวโครเอเชียของดินาโมซาเกรบนะครับเพื่อที่จะเข้ามา ทดแทนตำแหน่งของร็อบโฮลดิ้งนะครับโดยอ้างอิงจาก Croatian Outlet หรือว่าพวกหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นของโครเอเชียอย่าง 24 Sata เนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะคว้าตัวโจซิปซูตาโร่นะครับในวัย 22 ปี ซึ่งสามารถที่จะเล่นได้ทั้งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแล้วก็ แบ็กขวานะครับคล้ายๆกับเบนจามินไวท์และก็ทาเคโรโทมิยสึนะครับ โดยนักเตะทีมชาติโครเอเชียรายนี้เนี่ยนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 20 ล้านยูโรนะครับซึ่งตามข่าวเนี่ยบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการพูดคุยกับทางด้านดินาโมซาเกรบเรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญานักเตะรายนี้นะครับในขณะที่ตุ๊โต้มาร์เกโตเว็บนะครับก็ได้รายงานเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่เคยให้ความสนใจในตัวเซนเตอร์แบ็กรายนี้นะครับตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลเองมีเซนเตอร์แบ็กอยู่ 5 คนด้วยกันนะครับถ้าเรารวมเอาเบนไวท์เข้ามาด้วยนะครับโดยก็จะมีเบนไวท์ทาเคโรโทมิยาสึกาเบรียลมาโกเยสวิลเลียมซาลิบาแล้วก็มีร็อบโฮลดิ้งนะครับจริงๆผมว่าเขาจะลืมยาคุบคิวิอออีกคนหนึ่งนะเนี่ยโดยไวท์กับโทมิยาสึเนี่ยก็จะได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เป็นแบ็คขวานะครับเป็นหลักส่วนเคียนเชนี่แล้วก็ซินเซนโก้เนี่ยก็จะยืนในตำแหน่งแบ็คซ้ายนะครับซาตาโร่เนี่ยถูกประเมินไว้ที่ 18 ล้านยูโรนะครับถ้าเกิดโดยเว็บไซต์อย่าง Transfer Market นะครับนอกจากนี้เนี่ยอาร์เซนอลในช่วงนี้ก็ยังมีข่าวให้ความสนใจในตัว นักเตะอย่างเมสันเมาท์ในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับส่วนกองหน้าก็มีการพูดถึงดูซานวลาโฮวิชแล้วก็มีวิกตอร์โรเก้นะครับส่วนริมเส้นเนี่ยดูเหมือนว่าชื่อของมูซาดิอาบี้เนี่ยก็จะยังไม่หายไปจากเรดาร์ของอาร์เซนอลนะครับวินเฟซซาฮาเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับการพูดถึงพอสมควรในช่วงนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรชัดเจนเพียงแต่ว่าก็อาจจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเป็นครั้งคราวนะครับแต่ว่านักเตะที่ได้รับการพูดถึงบ่อยที่สุดจริงๆเลยเนี่ยก็หนีไม่พ้นเดแคนไรส์นะครับซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งจะช่วยให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะเอาชนะบอร์นมัธได้ 4-0 นะครับโดยเจ้าตัวก็เป็นคนยิงประตูที่ 3 ด้วยนะครับเดแคนไรส์เนี่ยก็ได้ออกมาเอาพูดถึงลูกทีมคนนี้นะครับว่าเป็นนักเตะระดับท็อปแต่ว่าเดวิดมอยส์เองเนี่ยบอกว่าการชื่นชมใครบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เขาปวกเปียกได้นะเพราะฉะนั้นมอยส์เนี่ยก็จะไม่ค่อยชมไรส์ออกสื่อสักเท่าไหร่นะครับส่วนนักเตะอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้พ่อของนักเตะก็ได้เคยออกมาพูดว่าซัมเมอร์นี้ย้ายแน่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับพอลบาร์เบอร์ CEO ของไบรตันก็ไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้นะครับที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะย้ายออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแข้งชาวอาร์เจนตินารายนี้เนี่ยนะครับก็ทำผลงานได้ดีกับทางด้านไบรตันโฮปอัลเบียนนะครับในฤดูกาลนี้และเขาก็ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆหลังมีส่วนพาทัพฟ้าขาวเนี่ยนะครับคว้าแชมป์โลกเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเชื่อกันว่าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลต่างก็อยากได้แม็กอลิสเตอร์นะครับอาร์เซนอลเองก็เคยมีข่าวเหมือนกันนะล่าสุดบาร์เบอร์ CEO ของสโมสร ไบรตันโฮปอัลเบียนเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าสำหรับเรื่องอเล็กซิสก่อนบอลโลกเนี่ยเราได้นั่งคุยกันกับคาร์ลอสพ่อของเขานะครับแล้วก็เอเย่นของเขาด้วยก็ตกลงสัญญาฉบับใหม่กันซึ่งนั่นก็เพื่อให้เรื่องของอเล็กซิสมีความชัดเจนมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับก่อนฟุตบอลโลกเนี่ยจะเริ่มขึ้นโดยบาร์เบอร์เนี่ยบอกกับ Talk Sport นะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจว่าเขาจะกลับมาและโฟกัสกับพรีเมียร์ลีกซึ่งต้องชมว่าเขาทำได้ยอดเยี่ยมและก็มีผลงานที่ดีมากๆเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงซัมเมอร์แต่เรารู้ว่านักเตะที่ดีที่สุดของเราจะถูกพิจารณาและได้รับความสนใจเป็นอย่างมากและเราจะจัดการกับมันอย่างที่ทำมาตลอดหากมันเกิดขึ้นจริงนะครับเชื่อว่านี่จะรวมถึงเรื่องของมอยเซส ไคเซโดด้วยนะครับ ส่วนนักเตะของอาร์เซนอลที่ถูกส่งไปยืมตัวอยู่ที่เซาท์แฮมป์ตันนะครับอย่างทางด้านไอซ์ลีย์เมเลนไนนะครับก็ออกมายอมรับว่าตัวเองจะต้องย้ายออกจากอาร์เซนอลแบบถาวรในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้นะครับโดย เมเลนไนเนี่ยวัย 25 ปีเนี่ยไม่อยู่ในแผนการทำทีมของมิเกล อาร์เตต้านะครับและเขาก็ยืนยันด้วยตัวเองว่าจะหาสโมสรใหม่หลังจากหมดสัญญาในเดือนมิถุนายนนี้นะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับโดย เมเลนไนเนี่ยกล่าวว่ามันเป็นเส้นทางที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมาถึงจุดจบแล้วกับอาร์เซนอลเป็นเวลาของการเริ่มต้นใหม่และหาบ้านใหม่ผมกำลังโฟกัสเต็มที่กับการพยายามช่วยให้เซาท์แฮมป์ตันรอดตกชั้นและมองในแง่ดีแบบวันต่อวันและเอาชนะเกมให้ได้เมื่อยิ่งเข้าใกล้ช่วงจบฤดูกาลผมก็จะมีบางสิ่งบางอย่างให้คิดถึงแต่ว่าตอนนี้ผมแค่โฟกัสกับฟุตบอลและภารกิจในมือเซาท์แฮมป์ตันคือสโมสรที่ยอดเยี่ยมต่อการพัฒนาและการให้โอกาสลงสนามแน่นอนว่าหากพวกเขายื่นข้อเสนอมาให้เนี่ยผมก็คงจะมีความสุขมากในการได้อยู่ต่อนักเตะสารพัดประโยชน์รายนี้เนี่ยนะครับก็อยู่กับเยาวชนของอาร์เซนอลมาตั้งแต่อายุ 6 ขวบนะครับเมเลนไนเนี่ยก็ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ให้กับอาร์เซนอลนะครับในการพบกับกาลาตาสรายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี 2014 นะครับในสมัยที่อาร์เซน เวนเกอร์ยังคุมทีมอยู่นะครับก่อนที่จะโดนส่งให้กับอิปสวิชทาวน์ใช้งานในปีถัดมาแบบยืมตัวนะครับแล้วก็สุดท้ายก็กลับมาที่อาร์เซนอลแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำผลงานให้เป็นที่ ประทับใจของผู้จัดการทีมได้นะครับก็ถูกส่งไปยืมตัวเคยไปเล่นกับ เวสต์บรอมวิชด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเซาท์แฮมป์ตันก็ไปเล่นกับโรม่าของโจเซ่ มูรินโญ่นะครับนั่นก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลในวันนี้นะครับ ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ